เกิดอะไรขึ้นกับรูปภาพบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงค่ะพี่น้องหลังจากที่ทางด้านพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเป็นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะแอดมินได้เห็นแอดมินกับคือจังว่าเฝ้าเขาไปเบิ่งในคอมเมนต์ทันทีค่ะพี่น้องนะคะเป็นหยังคือว่าจังสันสำหรับทางด้านพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำเหมือนกับว่าเพิ่นสิได้มีการถ่ายภาพภาพหนึ่งมาค่ะพี่น้องก็เป็นภาพที่บอสโจอยู่ทางด้านหลังน้องอุ๋งอิ๋งแล้วน้องอุ๋งอิ๋งน้องได้มีการร้องเพลงอยู่เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยแหละค่ะพี่น้องคือว่าเป็นภาพที่บอสโจกำลังเบิงลูกสาวเจ้าของร้องเพลงอยู่ทางด้านหลังจังซี่แหมนะคะแล้วนี่ล่ะทางด้านพี่นิกกี้เพิ่นก็ได้โพสต์เป็นข้อความนะคะว่า เป็นทั้งเบื้องหน้าเป็นทั้งเบื้องหลังและอยู่ข้างๆเมื่อลูกสาวคนโตคนนี้กำลังเติบโตบนเส้นทางของคนดังและคำว่าศิลปินอย่างเต็มตัวโจยมนินทร์พันนะพี่น้องเป็นจังใดเรียกได้ว่าสำหรับโพสต์โพสต์นี้ของทางด้านพี่นิกกี้ทีมงานขอบตาดำทำเอา เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนถึงกับบอทนนะคะได้พากันเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆนะคะสำหรับยอดกดไลค์ของโพสต์โพสต์นี้ค่ะพี่น้องจำนวน สองพันแปดร้อย กว่าโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นโพสต์ที่โดน เอฟ ซี แฟนคลับไปเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะแล้วบัดที่นี้มาเบิงความคิดเห็นของ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะว่าหลายท่านหลายคนนี้มีความคิดเห็นว่าจังใดกับโพสต์โพสต์นี้ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะสำหรับผู้นี้นี่บอกว่า ภาพนี้ เอฟ ซี ต่างแดนอย่างแม่รักทั้งสองดีใจภาพที่ประทับใจมากขอให้พ่อลูกเฮงๆปังๆนะคะผู้นี้บอกว่าเวลาบอสโจอยู่กับอีหลาผมรู้สึกได้ถึงพลังดึงดูดมหาศาลจริงๆทำไมมันทำให้เรายิ้มตามตลอดนี่หรอที่เขาเรียกว่าคู่บุญคู่บารมีนะคะผู้นี้บอกว่าทุกครั้งที่พ่อโจอยู่ข้างๆอีหลารู้สึกอบอุ่นครับเหมือนมีแรงผลักดันครับนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าเขาคือคุณพ่อนะคะนี่ผู้นี้บอกว่าที่สุดแล้วพ่อคนนี้ต้นแบบที่ดีคนหนึ่งนะคะผลงานบอกได้ทุกอย่างพันนะพี่น้องนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่ารักทั้งสองพ่อนะคะพ่อลูกพ่อโจนะคะพ่อโจรักเป็นห่วงอีหลาดูจากสายตาพ่อโจก็รู้เลยนะคะว่าเป็นห่วง ดูแลกันและกันพ่อลูกคู่บุญอีหลาฮักพ่อโจหลายๆเด้อนะคะ นี่ผู้นี้บอกว่าเป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะคะ นั่นแหละค่ะพี่น้องก็ตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนได้พากันเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนาะพี่น้องเนาะส่วนมากแล้วก็ชื่นชอบในภาพภาพนี้มากนะคะกับบ่แน่ใจคือกันนะคะว่าภาพภาพนี้นี่เป็นทางนั้นพี่นิกกี้เพิ่นได้ถ่ายไว้บ่หรือว่าผู้ใดได้ถ่ายไว้แต่ว่าจังใดก็ตามแอดมินมองว่าภาพนี้ถือว่าล้านความหมายจริงๆเนาะพี่น้องเนาะแอดมินได้เห็นก็นึกถึง วันแรกที่อุ๋งอิ๋งน้องได้มาสมัครออดิชั่นกับทางด้านบอสโจยมนินทร์ค่ะพี่น้องตั้งแต่มื้อแรกเฮากะได้เห็นถึงเอิ้นว่าความเอ็นดูที่บอสโจได้มีต่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะนะคะรู้ถึงได้เห็นถึงอ่าแววตานั่นแหละค่ะพี่น้องนะคะแววตาที่บอสโจเพิ่นได้แนมน้องอุ๋งอิ๋งจังซี่แหมเพิ่นแนมอุ๋งอิ๋งแบบเอ็นดูนะคะแล้วก็ คือจังแบบนี่ล่ะได้รับเขามาอยู่ในวงนำคือว่าถือว่าเป็นการให้โอกาสเด็กน้อยคนนึงเนาะพี่น้องเนาะบอสโจเพิ่นก็เคยเผยอยู่ทีนึงนะคะว่า แบบเห็นสายตาแววตาแล้วเป็นตาเอ็นดูจังซี่ล่ะนะคะแล้วก็อนาคตเป็นตาไกลเป็นตาไปได้ไกลจังซี่แหมเด็กน้อยผู้นี้นะคะแล้วก็ที่บอสโจประทับใจที่สุดเลยก็คือ ครั้งแรกที่อุ๋งอิ๋งได้เห็นบอสโจน้องก็เอิ้นว่าพ่อตั้งแต่ทีแรกนะคะนี่คือสิ่งที่บอสโจเพิ่นประทับใจที่สุดเลยล่ะกับเด็กน้อยคนนี้นะคะแล้วก็นี่ล่ะแล้วก็ได้รับเขามาอยู่ในวงนำเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะสำหรับบอสโจคือว่าเอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่ทีแรกเลยล่ะที่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ปั้นจนน้องดังวันเถาะนะคะแล้วในปัจจุบันนะคะสายตาคู่นั้นก็ยังคงเป็นสายตาที่แบบเอ็นดูและก็พร้อมที่สิ support ลูกสาวคนนี้เสมอเนาะพี่น้องเนาะสายตาวันแรกเป็นยังไงวันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมคันเพิ่นบ่เอ็นดูเพิ่นสิรับเขามาเป็นลูกบุญธรรมอีกผู้หนึงบ่แม่นบ่ซั่นเอายากมากๆเลยค่ะพี่น้องการที่คนเฮานี่สิแบบเอาผู้ใดผู้หนึ่งนี่มาเป็นลูกสาวมาเลี้ยงดูอีกผู้หนึ่งจังซี่แหมยากมากๆเด้แอดมินก็มองว่า สุดยอดมากๆเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับมีความคิดเห็นว่าจังใดแน่กับภาพที่ได้ขึ้นให้เบิ่งนะคะแอดมินก็คันถามแอดมินคันถามแอดมินพี่น้องแอดมินก็มองว่า สำหรับภาพภาพนี้ถือว่าล้านความหมายเนาะพี่น้องเนาะนะคะหลายๆคนก็สามารถ มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะคะบางคนก็คิดอีกจังนึงบางคนก็คิดอีกจังนึงค่ะพี่น้องค่ะนะแอดมินนี่แอดมินก็นึกถึง มื้อแรกๆพุ่นละนะคะที่อุ๋งอิ๋งน้องมาสมัครออดิชั่นกับทางด้านบอสโจยมนินทร์นะคะก็คือจังหวะนั้นละนะคะสำหรับผู้เป็นพ่อคนนี้นะคะ support อุ๋งอิ๋งตั้งแต่มื้อแรกคอยผลักดันคอยสนับสนุนเด็กน้อยคนนี้จนตอนนี้ได้กลายมาเป็น เอิ้นว่าซุปตาร์เนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็ได้เป็นเพชรประดับหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ นี่ละสำหรับบอสโจตั้งแต่มื้อแรก support สนับสนุนอุ๋งอิ๋งยังไง วันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะคะ เวลาอุ๋งอิ๋งน้องได้ดีจังซี่น้องประสบความสำเร็จจังซี่ผู้เป็นพ่อก็ดีใจเด้นะคะ หรือว่าอุ๋งอิ๋งน้องจะมีผลงาน หรือว่ามีกิจกรรมอะไรก็ตาม คนเป็นพ่อคนนี้ก็คือจังแบบพร้อมที่สิสนับสนุนอย่างในตอนนี้เราก็ได้รู้เนาะพี่น้องเนาะว่าอุ๋งอิ๋งน้องอ่าเอิ้นว่าได้ถือเสนอรายชื่อนะคะในอ่าคมชัดลึกอวอร์ดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้เป็นพ่อค่ะพี่น้องบอสโจยมนินทร์เพิ่นบ่อยู่นิ่งเพิ่นบ่เฉยเด้ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์ในคมชัดลึกอวอร์ดนะคะว่า ฝากลูกสาวผมนำแน่เด้อครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจังไดค่ะพี่น้องบ่หนำซ้ำบอสโจได้มีการแชร์บอกให้ เอฟ ซี แฟนคลับพากันเข้าไปเสนอรายชื่ออุ๋งอิ๋งกันเยอะๆนี่แหละค่ะพี่น้องคำว่าพอเนาะพี่น้องเนาะนะคะ คือว่าแบบ พร้อมที่จะผลักดันลูกสาวคนนี้อยู่เสมอนะคะ แล้วสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องกับเป็นตาฮักแฮงค่ะพี่น้องนะคะสำหรับอุ๋งอิ๋งเด็กน้อยคนนี้นี่บอกเลยนะคะว่าไม่เคยลืมบุญคุณ ตั้งแต่มื้อแรกเป็นจังไหนมื้อนี้ก็ยังคงเป็นอุ๋งอิ๋งคนนั้นอยู่เหมือนเดิมนะคะ แล้วคำว่าไม่ลืมบุญคุณเป็นหยังคือบอกว่าจังสัน สำหรับคำที่บอกว่าไม่ลืมบุญคุณเฮาก็ได้เห็นมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะเวลาที่อุ๋งอิ๋งนะคะน้องได้รับมาลัยจาก เอฟ ซี แฟนคลับจังซี่ละนะคะน้องก็สิมักออกมาโพสต์ส่งงานนะคะโพสต์ส่งงานก็คือการโพสต์ขอบคุณ แล้วในโพสต์นั้นน้องก็สิมักบอกว่า ขอบคุณผู้ที่ให้โอกาส ขอบคุณคนที่คอย support สนับสนุนหล่าบ่ว่าสิเป็นพ่อโจ ซอนุชนะคะยาสุภาพ ลุงอำนาจ จังซี่แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับสุผู้สุคนนะคะรวมถึงพี่ๆในองค์กรสาวน้อยสุผู้สุคนขอบคุณทุกคนนะคะที่เฮ็ดให้หล่ามีซุมื้อนี้น้องก็ได้มีการออกมาโพสต์โพสต์แบบนี้ทุกวันค่ะพี่น้องเป็นตาเงิดบ่สนเอานะคะแอดมินก็เพิ่งเคยเห็นนี่ละว่าสิมีแบบเอิ้นว่าคนโพสต์ขอบคุณ บอสโจทุกมื้อแบบนี้ก็เพิ่งเคยเห็นกับอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะนะคะนี่แหละค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งคนนี้ไม่ลืมพระคุณจริงๆนะคะเอาละค่ะพี่น้องกะเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็พร้อมที่สิ support พ่อลูกทั้งคู่แบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะกะเบิ่งแย่งกันไปวันเถาะนะคะนั่นแหละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็มาสวัสดีค่ะ